สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ผมยอดวร เก้าเก้าก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยา เฮงหลงเรื่อง แม่น้องนาดา กับแม่ผ้านะครับเด็กสูตรคำนวณ แม่ผ้าเพิ่งให้มาแล้วนะครับ สองโตสองคู งวดวันที่หนึ่ง พฤศจิกายนหกเจ็ดนะครับ เพื่อที่ให้มาได้จังไดก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์ เปลี่ยนกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดที่กนนทิยาได้แบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อใจ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อสิให้มาได้ตัวใดก็ตามไปฟังพร้อมๆกันครับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
บ่สูงๆเลย
บ่เหลือจักใบ
คือมอง
บ่เหลือแต่ขายหมดเป็นบ่
มองมองเหลือใจนี่มันหกสองนี่แม่ไปกลับเก้าสองไปจังได
เอาหกสองมันจะใส่
หกสองได้มากเลยไหมากหกสองไปกลับเลขเป็นเก้าสอง
ผู้ใดให้มาแต่
หลวงปู่เพิ่นให้อยู่ในอันนั้นเลย
เอาให้หกสองกระถือตัว
หกสองไปกลับเลขเก้าสองก็ยังว่าไปกลับไปซื้อเก้าสองก็ยังว่า
หมุนหัวกลับ
เอาคือบ่ซื้อหกสอง
เออ เอาก็ยังว่า เอาก็ว่าคนความคน
มันหัวก็ออก
เอาบ่ธรรมดา
เพิ่น
คน
เลยนะ
สิว่ามันหัวก็ออก
ไหนหาสองก็หกสองไปกลับหาเก้าสอง ตัวอะไรอันเกิดมาตัวปานนี่ก็มีเนาะคนยังว่าอยู่
อ๋อ
คนคือดวงบุญวาสนาคนบ่คือกันเนาะ
เอาเอามาให้ เอฟ ซี ข่อยก็ได้ เอฟ ซี ข่อยสิซื้อบ่
นั่นที่ย่านฮอดไกลๆมือเด้อ อีกประมาณนั้นเจ้าโทรหาโลด
โทรหา
เพิ่นให้แม่นมาถึงงวดอีหลีเด้
โทรหาอยู่ดิ บ่ติด
ถ้ามาเป็นหยังยังไปกลับหัวเลขเพิ่นถามว่าเป็นหยังยังไปกลับหัวเลขเพิ่น ทั้งที่เพิ่นบ่ได้บอกเก้าสองจักเม็ด แต่ว่ามือมือสิซื้อใต้ดินไปกลับไปกลับปั๊บเลยว่าห้าเก้าสอง แต่ว่าแต่ว่าตูเพิ่นให้เพิ่นให้หกสองเพิ่นบ่ได้ให้เก้าสอง แต่ว่าไปกลับเลขเก้าสอง
หมุนหัวของเพิ่น
งวดนี้งวดนี้วิ่งตัวใดแม่
วันนี้วิ่งสามกับหนึ่ง
วิ่ง
วิ่งสามกับหนึ่ง
จ้ะสามกับหนึ่งมาซ้ำกันเลยเด้
วิ่งสามกับหนึ่ง
วิ่งสามกับหนึ่งงวดนี้
บนล่างหมด
แม่นจ้ะ แต่ว่าเอาสองใส่ประกบบ่เด้อ
เอาสอง
สองหนึ่งสองสามไปจังซี่
เต็มตาโอ้ลอตเตอรี่
มัน
เต็มอัญญะอยู่ลอตเตอรี่มาใหม่
มันสิเข้าบ่ตอนนั้นล่ะวันนี้มันเด่นสามคักไหม
เล่นสามครับ
แม่นสามห้าสามกับหนึ่งแต้มซ้ำกันล่ะวะ
สามกับหนึ่ง จับคู่มันยังกับแม่แม่บอกว่าหันมาฟัง
มัก อันอันสามสองสาม สองหนึ่งไปจังซี่ล่ะ
สองสาม
สองสาม
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
จ้ะ
มีสองคู่
มีเท่านี้ล่ะมันมีเท่านี้ไหม
มีเลขสามตัวปะ
บ่บ่มั่นใจว่าเลขสามตัวสิเป็นจังไดแต่ว่ามันมีเท่านี้ มันจะได้เท่านี้ไหมมันบวกลงมาก็มีหนึ่งกับสองกับสามแค่นี้ไหม
ๆบ้านรวยรวยบ่งวดที่แล้วที่ผ่านมา
บ่ บ่รวยนะหนู
เอ้าพระเจ้าคือสาวาน
บางคำมาแก้วรวยค่ะ
พระเจ้าคือสาวานผู้ขายลอตเตอรี่ด้วยบัว
แม่นเขาเจ้ารวยว่าเขาเจ้ารวยหลาย
แม่นจ้ะ
เพราะว่าศูนย์ศูนย์มือเลยออกมันบ่เบิด
เอาแล้วของแม่ดิ
มันเบิดแตะมือร่องขายเลขเบิดแตะมือร่องเลย
จ้ะ
ขายเลขหมดก่อน
หาขัดถือแท้
ต้องเหลือว่าซั่น
บ่เหลือ บ่เคยขายเลขเหลือจัก
ขายเลขบ่ค่อยเหลือ
แม่นจ้ะเป็นซะเสียวไว้
อ่าใหญ่ๆค่ะกับเห็นยังใหญ่ๆนะ
เอา คุณแม่
คนเอาเงิน
เป็นแต่เมื่อยแต่แม่
อ่าใหญ่ๆจะเอาเงินเด็ก
ว่าตาย
มีแต่เศรษฐีตัวนี่นั่งเต็มอยู่นี่เนาะ
เนาะ
เอา
เศรษฐีดิเนี่ย
เงินหมื่นหมด
คือว่าให้ลูกให้หลานมาเอาให้แม่จังบ่เมื่อย เพิ่นมากดเงิน กดเงินเดือนพุทธ
นี่แม่ มันบ่เข้าเตะ มันอะไรตกหล่นบ่แม่ โอ้ยแปดสองบ่ค่ะรอก่อนแปดสองยังไม่มี
แล้วบ้านหนูก็ไปเอาเลยจ้ะ
อันถ้าถ้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐน่ะถ้าตกหล่นน่ะได้ แต่ว่าถ้าบ่มีบัตรนั่นบ่ได้ เออก็ต้องรออีก เออเดี๋ยวไป
รอก่อนเด้อหาเทียมมันเข้าช่วงบ่ายขนาด ไปกินข้าวกินน้ำสัก
ต้อง
แม่
ต้องรอตอนบ่ายนำน่ะแม่
วันก็ได้ บรรดาท่านเศรษฐี
ผู้ใดพามาแม่คือมาได้มาจังได
ซาเล้งเด้ดำซาเล้ง
ซาเล้งบ่ อือแม่เป็นโซเฟอร์พา พาแม่แม่มาอ๋อ
ทีมมาเลยตัวเนี้ย
ยกทีม อ่าสรุปว่าเลขแม่ผ้า
จ้ามีเท่านั้น
ให้วิ่งสามกับหนึ่งบนล่างน้ำหนักเท่ากันจับคู่สองสามสองหนึ่ง
แต่ไม่มีเท่านั้นมันมีเท่านั้น
มีเท่านั้นบ่ให้หลายโตบ่อยากเว้าหลายมีเลขสองคู่
แม่
ใกล้ๆมือจังสิโทรสัมภาษณ์ ตอนเย็นๆนี่ก็บินลงพัทยาแล้วมันบ่แม่อืมอืม
จ้าสองทุ่มกว่าก็สิไปแล้ว
สองทุ่มก็ไปแล้ว
ประมาณสี่หามื้อเลยมันยะ
คันมื้อนี้พวกหนูอ๋อสี่หามื้อ
สี่หามือจังโทรไปหา
แม่น
คันมันมื้อนี้พวกหนูบ่มาก็คือบ่เจอกันตอนนี้
พ่อพ่อกันแล้วเนาะกันประมาณนั้นนะ
แม่นแต่มาลงไปแล้ว
แม่พาเด้อ
ใครอยู่ดีพอยังเฮงมาซื้อปิ้งไก่พอดีเหลียวเห็น
เด้
วิ่งสาม
เลยว่าเราขายเหล็กอยู่หันแล้วเต้
กับหนึ่ง เด่นสามกับกลับไป
เออ
เขา
ปลาขายเรียกอยู่หัน
พี่น้องเด้อ
เอฟซีบ่หลาบตีแปดบ่มา
อยู่
อ้าว
บ่ลาบมิจะดื้อเป็นนาคือกันล่ะ
ไม่
งวดว่าหันมันบ่เข้าจากอาจารย์ได้ล่ะ
มันไปตายเลขเลข
เลข เลขโตเก้ากับเลขศูนย์ศูนย์เนาะผู้
เลขล็อกที่ไหน
แม่
ใดสิอยากซื้อ
แม่จ้ะเลขศูนย์ศูนย์นี่นี่ อุ้ยผู้ใดเสียอันที่บอก
เขาก็จะบอกมีแต่พี่บ้าแล้วก็เทวดาแล้วถูกเลขศูนย์ศูนย์นะจ๊ะ
เทวดาเหมือนต้องขายลอตเตอรี่บ่เบิดมี
อ่า
อ่า
แต่เทวดา
เทวดาทั้งหมดเลย
เทวดาก็เจ้าแล้ว
ผู้ละสามจุดสี่จุดน้ำเหลือ ผู้มาเหลือว่าไดน้ำมู
บ้านแม่มีคนถือว่าสันในหมู่บ้านแม่ มันออกศูนย์ศูนย์แม่คนถือบ่
มัน มันถือหลายอยู่เขาเจ้าถือหลายอยู่เด้ในบ้าน
กับหกสอง ถูกหกสองบ่
เออถือหกสองหลายศูนย์ศูนย์มันมีผู้ใดคอยซื้อดอก
แล้วศูนย์ศูนย์เขาเจ้าละว่าถ้าพี่บาถือเลขเพิ่นไหม
มาได้
เนาะ
เมื่อบ่ดีมันก็แล้วแต่ผู้มักคือเราที่
แต่แต่คนมักเนาะเพิ่นฝันว่าได้เงินสามร้อยเพิ่นก็ซื้อศูนย์ศูนย์เนาะผู้ลางคนก็ฝันว่าได้เงินร้อยเพิ่นก็ซื้อหนึ่งศูนย์ก็ศูนย์ศูนย์
แม่นพระเจ้าก็ เด้ บ่แม่นว่าพระเจ้าเป็นบ้าดิ
เพิ่นบ่ได้เป็นบ้าได้ล่ะ
แต่ตะเกียบพัทยาเพิ่นยังเพิ่นยังฝันว่าพาเพิ่นให้เพิ่นหนึ่งร้อยเนาะ
เทวดา
นั่นก็ยัง
ติดศูนย์มาซื้อบ่หมดเป็นดึงหมดเลย
มัน มันหลายอยู่ดิคนฝันมาได้เงินร้อยครับเงินห้าร้อยเงินสี่ร้อยเนี่ยแต่ว่าแบบ
แม่น แม่นค่ะ ผู้ใดสิฮู้ว่าสิได้ออก
ตัดออกเลขออกให้เพิ่นนี่ไปเฮ็ดคลิปนี่เป็นตัดเลขให้เพิ่นบ่ตัดออกศูนย์ศูนย์จักเทื่อ
เป็นหยังคือบ่
มันบ่ค่อยออก
มันบ่ใครออกแหม
ฝันออกยาก ก็เลยตัดแต่สี่ศูนย์บ่
เออก็เลยตัดแต่ที่ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์
สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ห้าศูนย์น่ะสิ
หนึ่งศูนย์ตัดอยู่ดิเออแต่ว่าศูนย์ศูนย์
แต่ว่าศูนย์ศูนย์เอา
โอ้บริการมาส่งถึงยัง
บ่ตัดจักเทื่อ
เอาแม
ป้าไม่เห็นงามแท้
่ พ่อค้าแม่พี่น้องคือเป็นตาจ้าบแต่พริกไหม อ่า
พริกเต็มคว้าเลย
สเก็ตข่าวบางเด้เนาะ
อันนั้นก็จังอีกเกี่ยวที่หามือยัง
อ๋อสี่หามือจังโทรไปโค้งสุดท้ายมา อ่าคนบอกว่าสี่หามือจังโทรไปโค้งสุดท้ายโค้งแรกคือ
จ้า
วิ่งสามกับหนึ่งบนล่างนะคะจับคู่สองสามสองหนึ่งน้ำหนักเท่ากัน
เจ้ผู้อัน เจ้ผู้เลขวิ่งเพิ่นเขาประกบกันเขาน่ะ ไปหาเพิ่นแล้วแฟนเพิ่นไม่คุยนำ
เอาเป็นยัง
เจ้า
อื
คนไทยเนาะคนไทยบ่คือคนลาวคน
ม
ยานเมียซื้อลอตเตอรี่
ค่ะ อืม
บาดนี้ก็เลยว่าไปพ้อแล้วเพิ่นก็ย่างหนีเพิ่นกลับเข้าไปในห้องก็เลยเมียเพิ่นถ้าแฟนเพิ่นบ่อยู่คุยได้แต่ถ้าแฟนเพิ่นอยู่บ่คุย
อืม อ่า เป็นจังสัน
แต่ว่าเลขวิ่งแล้วแม่นอีหลี
บ่ตัวเดียวบ่แม่เลยวิ่งเพิ่น
แม่นตัวเดียว ช่วงช่วงนั้นได้ไปประกบกันแล้ว เฮาได้ศูนย์เราได้หกอ่ะ
อืมที่
มันออกศูนย์หกตรงๆ
จ้า
บัดนี้ไปหาเราแฟนเพิ่น เขาเจ้าเป็นคนเนาะคนชลบุรีจ้ะถ้าบ่คุยคือบ่คุยนะ
อืม
เขาเจ้าเป็นคนอีสานคือเฮา
คนตับเดียว
แม่นจ้ะแฟนเพิ่นน่ะ แต่ว่าถ้าแฟนเพิ่นบ่อยู่คุยได้แต่ไปยามใดไปส่งตาแฟนเพิ่นอยู่
ตามนี้เลยครับเด้อ ร้านค้า ลาง
เลขยังครบทุกตัว
ครับบนล่าง
เองยังลงใหม่ๆนะจ๊ะ
จับผู้ให้มีสองสามกับสองหนึ่งครับเป็นนัดอีกสามสี่มื้อสี่ห้ามื้อยังเราโทรมาหาผมนะครับคงสุดท้าย
ครบแทบทุกตัว
เพราะว่าแม่ค้าเป็นเกิดงานว่าไปพัทยานะครับไปค้าขายอยู่ท้องถิ่นนะครับ พี่น้องก็รอตามนะครับเด้อ ว่าแม่ค้าเป็นผู้ได้ในคงสุดท้ายนะครับ
แม่มันก็นั่งพับเพียบ
แม่น
นางรับทาง
นางเลี้ยงสันละ
หาเงินหมื่น
ผู้เฒ่ากันมากเนี่ย
นางจังใดก็บ่น่าเกลียดที่คนสิมีเงินนั่น
อ่า
โอ้
ทางจะได้ก็ได้เนาะก็
นางยังได้กระไดเนี่ยเนี่ย
เขาเขามาปรับเงินแปดร้อยซื้อดอกบ่มันเงินหมื่นดอก
ค่ะ
เรื่องมึงมาแล้วนะกระเจ้าดอกคือแม่
เพิ่นแซวแม่เพิ่นแซวเล่น
ปรับเงินแปดร้อย
จ้ะ
แซวเล่นแซวเล่น
หน้ามือน้องเฮงคือบอล น้องเฮงคือบอกขีดซื้อลอตเตอรี่หมดนี่เหรอ
เพิ่นบ้านได้สัมภาษณ์แล้วเพิ่นเว้าจบคลิปแล้วเพิ่นก็ซื้อ
เต ปกติมันคือ ปกติมันคือดึงพวดดึงพวดพวดเลยนะ
อ่าตามนี้เลยเด้อค่ะขอบคุณแม่ผ้าหลายๆที่ให้แนวทางนะคะให้เอฟ
บ้าน ค่ะ
ซี สวัสดีแนวทางของแม่ผ้านะคะเดี๋ยวติดตามโค้งสุดท้ายให้ตรงโทรสัมภาษณ์
ตามโค้งสุดท้ายจะว่ามันสิเข้ากับเลขเฮาบ่
แล้วเพิ่นสิไปพัทยาแล้ว
ว่าบ่หามันบ่เข้ากับเลขเฮาแต่ว่างวดนี้ก็สิมาก็
อ่า
ถ้าหามันเข้ากันเนาะ
ตายไม่ขาดีๆนี่
จ้า
ตายปะไปขาดีๆนี่
ครับก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับที่นนทิยาได้สรุปเลขของแม่ผ้านะครับ สำหรับผู้ที่ถ่ายคลิปนี้ก็สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แม่ผ้าให้มาแล้วเลขสูตรคำนวณ สองตัวสองคู่งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกเจ็ดนะครับ เพิ่นก็ให้มา วิ่งสามกับหนึ่งนะครับน้ำหนักต่อกันวิ่ง วิ่งบนล่างนะครับ จับคู่สองตัว สองสามกับสองหนึ่งนะครับ ตัวประกบนี่ก็ที่เป็นเลขสองนะครับ ก็เป็นสองสามสองหนึ่งนะครับ ไปกับบนล่างนะครับ เป็นแนวทางสื่อสลากกินแบ่งของรัฐบาล ก็หวังไว้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน คงเสียได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ สำหรับผมมิตรคลิปนี้ขอยุติเพียงเท่านี้พบกันอีกคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ